ใครเป็นสายท่องเที่ยวฟังทางนี้ ตอนนี้ gethergo เขาจัด Challenge Trip of the Month Challenge ลุ้นรับของรางวัลทุกเดือนตลอดแคมเปญ
แคมเปญนี้ก็จะมียาวๆถึงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ โดยที่ของรางวัลก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆเดือน
ต่อที่ หนึ่ง gethergo แจก Trip of the Month และ Trip Lucky Draw รวมมูลค่ากว่า หมื่น บาท ต่อที่ สองสำหรับ Go Trip แบบ Full Trip เท่านั้น สามารถสะสม coin ทริปละ ห้า coin สูงสุดวันละ ห้า ทริป เพื่อนำมาแลกของรางวัลในเดือนเมษายนเป็นต้นไป หรือนำมาแลกเป็นส่วนลดในการชำระเงินผ่าน gethergo ได้ด้วยนะ ตอนนี้ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าอยากร่วมสนุกต้องทำยังไงบ้าง ข้อแรกให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gethergo ดอท คอม ถ้าใครยังไม่มีบัญชี ให้สร้างบัญชีแล้วก็อัปเดตให้สมบูรณ์นะคะ หลังจากที่มีบัญชีแล้ว ให้ทุกคนสร้างทริปแชร์ความประทับใจให้เพื่อนๆดู ผ่านฟีเจอร์ Go Trip หรือว่า Go Post ได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ไม่จำกัดจำนวนโพสต์ เฉพาะรางวัล Trip of the Month ต้องทำผ่านฟีเจอร์ Go Trip แบบ Full Trip เท่านั้น โดยที่ต้องมีองค์ประกอบทุกอย่างในทริป เช่น ข้อมูลรีวิวที่มีประโยชน์ การเดินทาง ค่าใช้จ่าย รูปและวิดีโอ แบบไหนก็ได้ที่แสดงให้เห็นถึงการใช้ Go Trip แบบที่คุ้มค่าที่สุด
แต่แต่แต่ถึงจะไม่ทำแบบ full trip ก็มีโอกาสลุ้นรับของรางวัลนะคะ ทุกทริปทุกโพสต์ที่เข้ามาสร้างมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทริป Lucky Draw ถึง สิบ รางวัลเรียกง่ายๆว่าแค่เข้ามาสร้างทริปก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกคนเลยค่ะ
หลังจากร่วมสนุกแล้วก็รอลุ้นของรางวัลของเดือนกุมภาพันธ์ได้เลย มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ